สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระเกษตรนะครับ อี พี นี้ก็จะเป็นการหล่อฐานวางกระถางนะครับหรือว่าขากระถางนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นหกเหลี่ยมสามสิบแปดซมนะครับแต่ว่าตัวฐานกระถางเนี่ยเขาจะสามารถวางได้หลายรุ่นนะครับตัวนี้จะวางได้ไปจนถึงรุ่นห้าสิบสี่เซนเลยนะครับอันดับแรกเราก็นำแม่พิมพ์นอกนะครับมาประกอบเข้ากันนะครับโดยใช้แม่พิมพ์นอกแต่ละแผ่นนะครับมาประกบเข้ากันตามในคลิปเลยนะครับแล้วก็ใช้ตัวหมุดล็อกนะครับที่ทางร้านแถมไปให้นะครับขันยึดล็อกแต่ละชิ้นให้เข้ากันก็ใส่ให้ครบทุกแผ่นเลยนะครับประกอบพิมพ์นอกให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับบางคนลูกค้าบางท่านนะครับมือใหม่นะครับซื้อไปแล้วเอาไป ประกบกับพิมพ์ในงง นะครับส่งคลิปมาให้ทางร้านดูนะครับถ้าไปทำแบบนั้นคือทำไม่ได้นะครับเราต้องประกอบแบบนี้ก่อนนะครับให้เป็นรูปร่างแบบนี้ก่อนนี่ เสร็จแล้วนะครับอันนี้คือพิมพ์นอกนะครับมันก็จะเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับ เราจะทาน้ำมันเครื่องก่อนหรือว่าประกบกับแม่พิมพ์ในก่อนค่อยทาน้ำมันทีเดียวก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็นำแม่พิมพ์ในนะครับ สวมประกบเข้าแบบนี้เลยนะครับนี่ แล้วก็นำหมุดล็อกนะครับ นี่นะครับเอา พิมพ์ในกับพิมพ์นอกสวมเข้ากันแบบนี้นะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้หมุดล็อกนะครับ ยึด ยึดให้ครบทุกจุดนะครับที่มีรูทางโรงงานเขาทำ รูให้ยึดหมุดนะครับต้องยึดทั้งหมดนะครับมีบางท่านบอกว่า รูมันเยอะ ไม่ยึดทั้งหมดได้ไหมนะครับไม่ได้นะครับ ก็ทำได้แต่ว่า ถ้าเรามีตัว C ช่วยจับก็จะ ไม่ยึดทั้งหมดก็ได้นะครับอย่างของผมนี่คือบางตัวมันมันหักมันพังนะครับช่องช่องยึดหมุดนะก็ไม่ได้ยึดทั้งหมดนะครับ แต่ว่าของผมใช้ตัว C เยอะมากนะครับมันก็จะไปเปลืองตัว C นะครับ ก็ยึดให้ทั่วนะครับ ตัวไหนยึดยากนะครับแนะนำให้ใช้ ครีมนะครับ ใช้ครีมปากจระเข้หรือครีมหน้าตัดก็ได้นะครับในการช่วยดึงช่วยหมุนนะครับอย่าพยายามฝืนหมุนนะครับเพราะว่าบางที แม่พิมพ์กับตัวหมุด มันจะห่างกันนิดนึงนะครับถ้าเราใช้กำลังมือนะครับหมุนมันไม่เข้านะมันจะไป ทำให้ตัวแม่พิมพ์เสียนะครับ เราใช้ครีมดึง ดึงด้านที่ ฝั่งด้านเล็กนะครับดึงเข้าหาตัวแล้วก็หมุนนะครับ จากนั้นนะครับก็มาถึงขั้นตอนการประกอบตัว C นะครับ นำตัว C มายึด ตาม รอยต่อของแม่พิมพ์นะครับ ยึดได้ดีเท่าไหร่ยึดได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับเพราะว่าการยึดตัว C เนี่ยมันจะช่วย ป้องกันน้ำปูนไหลนะครับไม่ให้ปูนไหลออกจากตัวพิมพ์นะครับ จะทำให้งานเราเนียนนะครับ งาน ลดรอยฟองอากาศของในชิ้นงานได้ด้วยนะครับการใช้ตัว C นะครับ สำหรับมือใหม่ใคร ไม่อยากลงทุนตัว C ก็ไม่เป็นไรนะครับ มี ก็ใช้แต่หมุดที่ทางร้านแถมไปให้ก็ได้นะครับแต่ว่าผสมปูน ข้นนิดนึงนะครับไม่ต้องเหลวมากนะครับ ถ้าเหลวมากก็จะน้ำปูนจะไหลออกนะครับแต่ ถ้าหล่อกระถางเนี่ยถ้าข้นมากไปก็จะเทยากนะครับ สำหรับคนที่ มืออาชีพหรือว่าทำขายไงฮะก็แนะนำให้เพิ่มทุนนิดนึงซื้อตัว C ไป ช่วยนะครับก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ หรือถ้าใครขยันหน่อยก็ใช้ดินน้ำมันอุดระหว่างช่องของแม่พิมพ์นะครับ วิธีการนี้ไม่ใช้ตัว C ก็ได้นะครับแต่ว่า จะเสียเวลา เสร็จแล้วนะครับก็มาถึงขั้นตอนการ ทาน้ำมันเครื่องลงแม่พิมพ์นะครับ แล้วก็นำน้ำมันอของผมใช้เป็นน้ำมันเครื่องเก่านะครับ ถ้าใครไม่สะดวกใช้น้ำมันเครื่องเก่าก็ใช้เป็นน้ำมันพืชเก่าก็ได้นะครับ น้ำมันพืชที่เราทำอาหารประกอบอาหารนี่แหละครับกองเก็บไปใช้ใช้ประโยชน์ได้นะครับ ทาเยอะๆนะครับโดยเฉพาะที่เป็นร่องรอยนะครับของพิมพ์นอกนะครับพิมพ์นอกจะมีลวดลายนะครับ ให้ทาเข้าไปให้ทั่ว ลวดลายของพิมพ์เลยนะครับเวลา แกะพิมพ์ถอดพิมพ์แล้วลวดลายจะไม่แตกไม่หักนะครับ ถ้าเราทาไม่ทั่ว ตัวปูนมันจะติดกับแม่พิมพ์นะครับ เวลาแกะแล้ว ลวดลายจะแตกหักได้นะครับ ก็จะทำให้งานไม่สวยไม่เนียนนะครับ เสร็จ หลังจากขั้นตอนต่อมานะครับก็จะเป็นการ เทปูนนะครับ หลังจากเทปูนได้ประมาณครึ่งพิมพ์นะครับเราก็นำลวดนะครับ มาใส่นะครับโดยการ ใครจะผูกลวดเป็น รูปร่างตาม แบบกระถางแบบพิมพ์เลยก็ได้นะครับหรือว่า ของผมจะใช้วิธีง่ายหน่อยก็คือ ตัดลวดเป็นท่อนๆแล้วก็ เสียบลงเป็น จุดๆนะครับอย่างถ้าเป็นขาหกเหลี่ยมนี่ก็เสียบใส่ ระหว่างขาหกตัวหกเส้นนะครับ แค่นี้ก็สามารถอยู่ได้แล้วนะครับ สำหรับ ลวดใส่กระถางนะลวดนี่ก็จะลวด ขนาดใหญ่ประมาณไม้เสียบลูกชิ้น ประมาณนั้นนะครับ หรือว่าเล็กกว่านี้นิดนึงก็ได้นะครับ หรือใหญ่กว่านี้นิดนึงก็ได้ แล้วแต่ขนาดของแม่พิมพ์ด้วยนะครับ ถ้าพิมพ์ถ้าพิมพ์ขนาดนี้ก็ประมาณนี้ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ ลวดที่เราใส่ไปเวลาเราเติมปูนเข้าไปทีหลังมันจะ ไหลไปรวมกันนะเพราะเราไม่ได้ผูกนะครับ ก็จัด แต่งให้ เขาอยู่ใน ทิศทางให้ถูกต้องนะครับ จากนั้นก็ใช้ค้อนหัวยาง เคาะให้รอบๆของพิมพ์นะครับ การเคาะทีๆเคาะรอบๆจะช่วยลดฟองอากาศของชิ้นงานได้นะครับ โดยเฉพาะ ลวดลายนะครับ ก็จะติดดีด้วยนะครับ เคาะให้ทั่วๆนะครับ ถ้า ปูนไม่เต็มก็เติมปูนให้เต็ม ขอบของแม่พิมพ์นะครับ พอเติมปูนเข้าไปใหม่นะครับ ก็อย่าลืมเคาะอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้ปูนที่เราเติมเข้าไปใหม่นะครับ ไหลผสมกันกับปูนตัวเดิมที่เราเทไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอันการเสร็จสิ้นนะครับ ก็ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเรามาเคาะอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับการหล่อนะครับ เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกันกับการหล่อกระถางนะครับ แล้วเราก็มาแกะพิมพ์นอกและพิมพ์ในนะครับแกะตัวพิมพ์ออกนะครับ อันดับแรกก็แกะพิมพ์ด้านในออกก่อนนะครับ ส่วนขากระถางเนี่ยนะครับ จะแกะพิมพ์นอกหรือพิมพ์ในก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวขาในชิ้นงานเขาค่อนข้างจะหนานะครับ ก็จะมีมีปัญหาในเรื่องการแตกร้าวเวลาเราเคาะนะครับ จะถอดด้านไหนออกก่อนก็ได้นะครับ แต่ผมถนัดถอดด้านในออกก่อนนะครับ การถอดด้านในก็คือเราถอดหมุดออกให้หมดนะครับ แล้วก็ ใช้ครีมปากจระเข้ช่วยนะครับ ดึงขาแม่ พิมพ์ ให้ยกตัวทีละด้าน แล้วก็ใช้ค้อนหัวยางค่อยๆเคาะไล่อากาศไล่ลมนะครับ แม่พิมพ์ใหม่ๆการถอดก็อาจจะยากนิดนึง อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ เพราะว่าแม่พิมพ์เรายังไม่กินน้ำมันอย่างที่บอกนะครับ ใช้ไป นานๆสัก สามสี่ ครั้งก็ จะถอดได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่า ก็ต้องใจเย็นๆนะครับ บางคน ทำยังไงก็ถอดไม่ได้สักทีนะถอดแม่พิมพ์ก็ต้องใจเย็นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระถางหรือว่าขากระถางนะครับ กรณีที่เราเคาะให้ ด้านในจนทั่วแล้ว แต่ว่า ยังไม่หลุดออกนะครับ ให้เราพลิกอีกด้านหนึ่งนะครับ มันจะมีตัวช่องระบายน้ำอยู่ เราสามารถใช้ค้อน หัวยางนะครับ เคาะ จากอีกฝั่งได้เช่นกันนะครับ ก็จะช่วยให้งานหลุดออกมาได้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราพยายามเคาะไล่ลมก่อนนะครับ เพราะว่าถ้ายังไม่ไล่ลม ลมยัง อากาศยังไม่เข้าใน ระหว่างแม่พิมพ์กับตัวชิ้นงานนะครับ การถอดก็ใช้วิธีไหนก็จะยากเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลงานที่ เราหล่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถอดพิมพ์ออกแล้วก็จะเป็นลักษณะสวยงามแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะพักไว้ในที่ร่มก่อนนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับ หรือว่าถ้าใครพักไว้ในที่แจ้งก็รดน้ำ ทุกเช้านะครับ ทุกเช้าเย็นก็ได้นะครับ หรือว่าใครอาจจะลงทุนหน่อยก็ใช้ดินน้ำมันอุดก้นกระถางแล้วก็ เติมน้ำทิ้งไว้เลยก็ได้นะครับ นี่ก็จะช่วยลด การคลายน้ำของ ปูนนะครับ ลดการแตกร้าวของชิ้นงานได้นะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นโรมันนะครับ กระถางโรมัน สวยงามนะครับ ทำเป็น อ่างน้ำพุ หรือว่าเป็น กระถางปลูกต้นไม้ก็ได้ อันนี้จะเป็น สวนถาดเป็นกระถางบอนไซนะครับ สวยงามมากครับ อันนี้วันหนึ่งนี่สามารถหล่อได้เป็นสิบ สิบใบเลยนะครับ ตัวนี้สำหรับใครที่ทำขายนี่เหมาะมากนะครับ ตัวนี้เป็นพิมพ์ชิ้นเดียว ตัวนี้จะเป็น แม่พิมพ์กระถางเป็นกระถางรุ่นวงกลมนะครับ มีหลากหลายรุ่นนะครับ ใครสนใจก็ ทักสอบถามได้ที่เพจ แม่พิมพ์กระถางปูน แม่พิมพ์กระถางมงคลราคาโรงงานนะครับ ลิงก์เพจก็อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ หรือว่าจะโทรไปที่ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง หก สาม นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ